สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนกับช่องอลันแมนแฟนแมนยูโดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ มาดริด and รามอส official ประกาศแยกทางกันด้วยดี รามอสปิดฉาก สิบหก ปีกับ ยี่สิบสอง trophy สุดยิ่งใหญ่ส่วนสถานีต่อไปมีแมนยูแมนซีและเปแอสเชรออยู่นะจ๊ะ เซอร์อเล็กชมเองซานโชยิงได้จ่ายดีจังหวะ หนึ่งต่อ หนึ่ง สุดอันตราย สิบหก ประตูกับ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์คงเป็นคำตอบว่าเขายอดเยี่ยมขนาดไหนเซอร์อเล็กเผยผ่านสื่อสปอร์ตวิว ป็อกบาสุดเนื้อหอมนอกจากยูเว่เปแอสเชก็สนใจนะ โดยเอเย่นของป็อกบากำลังคุยกับ direct ของเปแอสเชอยู่ ข่าวจากกันโชแมกกาโต ข่าวจากเดอะเรคคอร์ดดาโลติดใจมิลานอยากร่วมงานต่อ โดยเขาอยากถูกมิลานยืมตัวอีกหนึ่งซีซั่นมาดูว่าบอร์ดผีจะว่ากันอย่างไร บาซ่าเอาไหมเอเย่นฟานเดอเบกเสนอสัญญายืมตัว โดยตัวเขาต้องการโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องแล้วอย่างนี้บอร์ดผีจะเคืองไหมเนี่ย ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า